ในขณะนี้ซองรู้ได้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วความแข็งแกร่งของเย่เชนนั้นเกินกว่าตัวเธอเองและเป็นความฝันของคนโง่ที่จะออกไปและแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจว่าทำไมเย่เชนถึงสามารถสร้างวิดีโอของเธอเองได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่เธอรู้ว่าวิดีโอนี้ราบรื่นและเมื่อถูกเปิดเผยครอบครัวของเธอก็จะตายอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือร่วมมือกับเย่เชนให้มากที่สุดและไม่พาดพิงครอบครัวของเขาเย่เฉินเห็นว่าเธออ่อนโยนดังนั้นเขาจึงวางโทรศัพท์มือถือของเขาและพูดกับเธอว่าจากนี้ไปสิ่งที่ฉันถามคุณคุณตอบอะไรคุณต้องรู้ทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณพูดตราบใดที่คุณให้ความร่วมมือที่ดีฉันจะไม่พาดพิงครอบครัวของคุณแม้แต่คุณบางทีฉันอาจจะล้อมรอบชีวิตของคุณเข้าใจซองรูพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและพูดด้วยความเศร้าโศกและเชื่อฟังฉันเข้าใจ ด้านล่างเย่เฉินถามเธอว่าคุณอยู่ในตำแหน่งใดคุณรับผิดชอบอะไรและคุณรายงานกับใครซองรูตอบว่าฉันเป็นหนึ่งในหกคนรับใช้ของคฤหาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดของกองทัพขวาและไม่มีงานเฉพาะที่เขารับผิดชอบและทุกอย่างขึ้นอยู่กับการส่งนายพลหยวน เย่เฉินถามอีกครั้งนายพลหยวนคือใครและที่มาคืออะไร ซองรูกล่าวว่านายพลหยวนเป็นนายพลของคฤหาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดของกองทัพขวาและตำแหน่งอย่างเป็นทางการของเขาเป็นอันดับสองรองจากผู้ว่าการมหานครและเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินงานและการจัดการกองทหารรักษาการทั้งหมดตลอดจนความปลอดภัยของผู้ว่าราชการจังหวัดและครอบครัวของเขาพูดอย่างนั้นซองรู้พูดอีกครั้งชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดคือ ดับเบิลยู ชูตงและเขารับผิดชอบทุกอย่างในคฤหาสน์ของผู้ว่าราชการจังหวัดของกองทัพที่ถูกต้องเย่เฉินพยักหน้าและถามต่อไปว่าสถานีของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาอยู่ที่ไหนซองรูตอบตามความเป็นจริงสถานีปัจจุบันอยู่ในเนเปิลส์ประเทศอิตาลีเย่เฉินถามอีกครั้งสถานการณ์การป้องกันของสถานีเป็นอย่างไรซองรูกล่าวว่าสถานีตั้งอยู่ใจกลางเมืองการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากผู้ว่าราชการจังหวัดเองเป็นพระและนายพลหยวนเป็นรองจากความแข็งแกร่งของเอิร์ลทั้งสี่และสถานีใช้โครงสร้างการรักษาความปลอดภัยระดับการเงินและระดับความปลอดภัยสูงมากเย่เฉินถามเธอว่าตระกูลซ่งของคุณอยู่ในเนเปิลส์ด้วยหรือไม่ ซองรูกล่าวว่าตระกูลซ่งอยู่ในฝรั่งเศสมาหลายปีแล้วและภายใต้สถานการณ์ปกติเราไม่มีสิทธิ์ทราบที่ตั้งของคฤหาสน์ผู้ว่าราชการกองทัพที่ถูกต้องแต่เราจะรู้เรื่องนี้ก็ต่อเมื่อเรามีโอกาสเข้าไปในคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพที่ถูกต้อง เย่เฉินขมวดคิ้วและถามว่าครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวด้านข้างของตระกูลอู่ไม่ใช่เหรอทำไมคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทราบที่ตั้งของสถานีด้วยซ้ำ ซองรูถอนหายใจและพูดว่าตระกูลหลักประกันเองไม่มีสถานะที่จะพูดถึงตระกูลซ่งเชื่อฟังคำสั่งของตระกูลอูเพียงฝ่ายเดียวเป็นเวลาหลายร้อยปีเราจะไปทุกที่ที่พวกเขาปล่อยให้เราไปไม่เคยถามเหตุผลนับประสาอะไรกับการคัดค้านใดๆซองรูกล่าวว่าเราบอกว่ามันเป็นครอบครัวด้านข้างของตระกูล ดับเบิลยู อันที่จริงมันเป็นเครื่องมือสำหรับตระกูล ดับเบิลยู ในการจัดหาผู้หญิงที่แต่งงานได้และการเกิดของเด็กในครอบครัวจะต้องรายงานไปยังคฤหาสน์ของผู้ว่าราชการโดยเร็วที่สุดและคฤหาสน์ของผู้ว่าราชการจังหวัดมีแผนกที่ทุ่มเทให้กับการจัดการและติดตามเราคล้ายกับคฤหาสน์ซองเกรนโบราณข้อมูลของลูกๆของเราทุกคนอยู่ในนั้นและข้อมูลจะต้องได้รับการอัปเดตทุกๆหกเดือนแม้กระทั่งข้อมูลการตรวจร่างกายโดยละเอียดเด็กผู้หญิงที่มีอายุครบสิบหกปีเราจะเผชิญกับการจับคู่การแต่งงานตราบใดที่ใครบางคนจากตระกูล ดับเบิลยู ได้รับเลือกตระกูล ดับเบิลยู จะแจ้งให้เราทราบจากนั้นพวกเขาจะมารับคนในบางช่วงเวลา เย่เชนอยากรู้มากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตระกูล ดับเบิลยู และตระกูลหลักประกันดังนั้นเขาจึงพูดกับเธอว่าบอกฉันโดยละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับตระกูล ดับเบิลยู สิ่งที่เรียกว่าครอบครัวหลักประกันนี้ทำงานอย่างไร ซองรู้เงียบไปครู่หนึ่งและถอนหายใจว่ากันว่าเป็นครอบครัวข้างเคียงแต่ในความเป็นจริงมันเป็นเพียงภรรยาโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายของตระกูลอู ขณะที่เธอพูดเธอก็บอกเย่เชนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลซ่งและตระกูลอูนี่เป็นครั้งแรกที่เย่เชนรู้ว่าเพื่อรักษาความลับของ Breaking King Society ตระกูลอูได้บีบบังคับครอบครัวอื่นๆให้ช่วยพวกเขาสืบสานสายเลือดซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ลองคิดดูครอบครัวอย่างตระกูล ดับเบิลยู ต้องพึ่งพา ดับเบิลยู เฟยันเพื่อความอยู่รอดมาโดยตลอดและถือความลับหลักของ Breaking King Society ครอบครัวดังกล่าวในแง่หนึ่งต้องเก็บความลับไว้และในทางกลับกันยังคงรักษาสายเลือดต่อไปยกเว้นวิธีที่ชั่วร้ายนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีวิธีดีอื่นยิ่งไปกว่านั้นตามที่ซ่งรุยุกล่าวว่าในความเป็นจริงมีตระกูลหลักประกันอย่างน้อยยี่สิบตระกูลเช่นตระกูลซ่งที่ผูกมัดกัน ท้ายที่สุดแล้วตระกูล ดับเบิลยู อยู่ภายใต้การคุ้มครองของ ดับเบิลยู เฟยันมาหลายร้อยปีแล้วและในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมามี ดับเบิลยู เฟยันและทหารและทหารม้าที่ตายแล้วและทหารม้าที่เธอเลี้ยงดูและโรคระบาดสงครามภัยธรรมชาติและภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่เคยส่งผลกระทบต่อตระกูล ดับเบิลยู ดังนั้นตระกูล ดับเบิลยู จึงเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา แม้ว่าความเร็วในการสืบพันธุ์ของครอบครัวธรรมดาจะพุ่งสูงขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่สามารถตามทันตระกูล ดับเบิลยู ได้เลยดังนั้นพวกเขาจึงพัฒนาครอบครัวด้านข้างอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายร้อยปี นับตั้งแต่เริ่มต้นการแบ่งสำนักงานผู้ว่าการทหารทั้งห้าแห่งทั่วโลกของ Breaking King Society ตระกูล ดับเบิลยู ก็ถูกแบ่งออกเป็นห้าสาขาด้วยเหตุผลทางภูมิศาสตร์ และสาขาทั้งห้านี้ได้พัฒนาและทวีคูณในดินแดนของตน และแต่ละสาขามีตระกูลหลักประกันอย่างน้อยสามตระกูลที่อุทิศให้กับลูกหลานของตน ในหมู่พวกเขาคฤหาสน์ผู้ว่าราชการกองทัพซ้ายและคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดและตระกูล ดับเบิลยู ทั้งสองสาขานี้มีจำนวนคนมากที่สุดและตระกูลหลักประกันมากที่สุด ยกตัวอย่างคฤหาสน์ผู้ว่าการทหารที่ถูกต้องจำนวนครอบครัวหลักประกันของพวกเขาสูงถึงหกครอบครัวซึ่งใหญ่ที่สุดในหมู่พวกเขา สำหรับลูกๆของตระกูลซ่งและตระกูลหลักประกันอื่นๆการแต่งงานกับตระกูล ดับเบิลยู ในฐานะภรรยาไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะแม้ว่าทายาทคนสำคัญของตระกูล ดับเบิลยู จะได้รับการคุ้มครองโดยยาและสามารถมีอายุยืนยาวได้แต่ภรรยาของพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์หรือคุณสมบัติที่จะได้รับยาใดๆและแม้กระทั่งเพราะตระกูล ดับเบิลยู มีความลับมากเกินไปผู้หญิงที่แต่งงานกับตระกูล ดับเบิลยู โดยพื้นฐานแล้วต้องพึ่งพาแพทย์ของตระกูล ดับเบิลยู เองในการรักษาพวกเขาเมื่อพวกเขาป่วยหากพวกเขามีอาการป่วยร้ายแรงเช่นมะเร็งตระกูล ดับเบิลยู เองไม่มีอาการป่วยดังกล่าวเลยและพวกเขาจะไม่เต็มใจที่จะให้ยาที่ ดับเบิลยู เฟยันมอบให้แก่ผู้หญิงที่มีนามสกุลต่างประเทศดังนั้นอายุขัยเฉลี่ยของภรรยาของตระกูล ดับเบิลยู จึงไม่นาน หลังจากฟังบทนำแล้วเย่เชนก็รู้สึกเห็นนอกเห็นใจครอบครัวด้านข้างเล็กน้อยเช่นตระกูลซ่งและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถามอีกครั้งแล้วตอนนี้คุณเคยแต่งงานไหมซองรูส่ายหัวยังไม่ใช่ฉันทะลุไปสู่อาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่ออายุสิบหกปีและตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่ใช่คู่แต่งงานของตระกูล ดับเบิลยู อีกต่อไปเย่เชนตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้คุณทะลุทะลวงไปสู่ Transformation Realm เมื่ออายุสิบหกปี ใช่ ซองรูพยักหน้ามันอายุสิบหกปีจริงๆจริงๆมีเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนก่อนวันเกิดปีที่สิบหกเย่เชนพูดไม่ออกด้วยความตกใจเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับอัจฉริยะประเภทใดที่สามารถฝ่าฟันอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงได้เมื่ออายุสิบหกปีศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่พระหลังจากที่พระตระหนักถึงเต๋าและเชี่ยวชาญออร่าความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในทันทีซึ่งเทียบเท่ากับการบินตรงแบบครบวงจรและศิลปะการต่อสู้ไม่มีความเป็นไปได้เช่นนั้นคุณสามารถเดินขึ้นทีละขั้นตอนได้เท่านั้น ดังนั้นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะพระที่เพิ่งตระหนักถึงเต๋าได้แต่การใช้ถนนแห่งศิลปะการต่อสู้เป็นหนทางที่ยาวไกลในการฝึกฝนปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้หลายคนไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรมืดได้เมื่ออายุหกสิบซองรู้ได้พัฒนาอาณาจักรเมื่ออายุสิบหกปีนี่คือปรมาจารย์ในหมู่ปรมาจารย์อัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ